แยกกันให้ชัดก,ก่อนคือเรามักจะพูดปนปนกันไปด้านหนึ่งคือมันจริงหรือไม่จริงหรือไม่แล้วมันก็โยงมาเรื่องเรื่องเชื่อหรือไม่เดี๋ยวากคนจะเชื่อไม่เชื่อก็มองไปแง่มันจะจริงไหมเน้ะอะไรมีหรือเปล่าในแง่จริงหรือไม่เชื่อหรือไม่นในด้านหนึ่งแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือว่าควรจะปฏิบัติต,ต่อสิ่งเหล่านั้นอย่างไรนเนี่ย คนมักจะไม่แยกแล้วก็ไปจมอยู่แค่เชื่อไม่เชื่อแล้วก็อยู่แค่นั้นในทางพุทธศาสนาเนี่ยท่านชัดเชื่อไม่เชื่อท่านก็ไม่ห้ามแต่ว่าการปฏิบตัติต่อสิ่งเหล่านั้นเนี่ยถ้าเป็นชาวพุทธเรามิหลักที่แน่นอนนะทาไมจึงเชื่อหรือไม่เชื่อท่านก็ไม่ห้ามเพราะว่าเป็นเรื่องที่มนุษย์ดุจชนเรายังไม่รู้ใช่ไหม ถ้าจะมาห้ามยังไงมมนอยู่ที่ใจของเราดนะังน,นั้นก็ให้ถามตัวเองว่าถ้าเราไปเชื่อแล้วเราก็คอยหวังพึ่งมันใช่ว่าจะให้สิ่งเหล่านั้นบรรดาลผลให้คือความเชื่อสิ่งเหล่านี้เช่นผีสางเทวดาโดยเพาะเทวดาเทพเจ้าอันหนึ่งก็คือเรื่องจะให้ท่านบรรดาลอะไรให้ใช่ไหมในหาการเส้นสูงอ่อนบอนอย่างพวกอินเดียโบราณก่อนพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าประสูติก็คือเรื่องการบูชายันนะ ก็เนี่ยก็เป็นเรื่องหลักเลยที่มีในสังคมอินเดียสังคมอื่นก็เหมือนกันถ้าไม่มีวิธีปฏิบัติอย่างแนวพุทธศาสนามาคนก็จะลุ่มหลงอยู่กับสิ่งเหล่านี้แลนะก็หวังพึ่งให้สิ่งเหล่านี้โดนบันดาลก็รอไปสิก็ถามตัวเองว่าในการที่เราไปรอให้สิ่งเหล่านั้นบันดาลเชื่อว่าท่านมีฤทธิ์มีเดชอาจจะมีจริงก็ได้แต่ว่ามันอยู่ที่ใจของท่านนี่แล้วท่าจะจะโปรดหรือไม่ใช่ไหม มันไม่ได้ขึ้นต่อเราเช่นอย่างเทพเจ้าท่านจะบรรดาลผลอะไรช่วยเราเนี่ยมาแล้วแต่ท่านนี่ต้องให้ท่านโปรดท่านชอบใจถ้าเราจะไปรู้ใจท่านได้ยังไงเราจะโปรดหรือไม่โปรดเราก็แย่ก็ได้แต่รอใช่ไหมไม่เป็นตัวของตัวเองนี่ในระหว่างที่รอก็เนี่ยเราเนี่ยตกอยู่ในความประมาทไหมปล่อยเวลาให้สูญเสียไปเปล่าสิ่งที่ควรทําก็ไม่ได้ทำใช่ไหมก็ หลักขุธศรนาจึงสอนว่าให้ทําการด้วยความเพียรพยายามเมื่อเราเห็นว่าเราจะทาอะไรได้จุดมุ่งหมายเรามีอะไรอะไรเป็นเหตุปัจจัยที่จะทําให้เกิดผลนั้นก็ทำซะอย่ามัวรอนะถ้าไปมัวรออยู่ก็ตกอยู่ความประมาทเวลาแลก็ผ่านไปก็เสียไปเปล่าี่นหนึ่งแล้วก็ถามว่าหนึ่งเราประมาทไหมอสองเราได้ใช้ ความสามารถของเราให้เป็นประโยชน์คือทำการด้วยความเพีรยรพยายามหรือเปล่าถ้าเรารอมันก็เสียทั้งสองอย่างใช่ไหมทั้งประมาทแล้วก็ทั้งไม่ใช้ความสามารถของตัวเองแล้วก็ชีวิตมนุษย์เราจะดีเราก็ต้องฝึกฝนตัวเองที่ว่าเราก็มารอเราก็ไม่ได้ฝึกฝนพัฒน,นาตัวเองถ้าเราทำเราฝึกตัวเองเราก็มีความสามารถมากขึ้นนะแล้ว อีกอย่างก็คือเราก็เอาไอ้ชีวิตของเราความสุขความหวังไปฝากไว้กับสิ่งภายนอกนั้นซึ่งไม่รู้จะสําเร็จหรือไม่สําเร็จไม่ไม่ขึ้นตัวเราเราก็หมดอิสระภาพใช่ไหมพึ่งตัวเองไม่ได้พระพุทธศาสนาสอนให้เราพึ่งตัวเองได้นะพยายามทําให้ได้ด้ตัวเองถ้าหากว่าจะเชื่อเรื่องลิธทธิปาติหารท่านจะเน้นว่าอา้าวถ้าคุณอยากจะเชื่อเรื่องฤทธิปาติหาร คุณก็พัฒนาทำริ์เองได้คุณถามซะเองไม่ดีกว่าจะไปมัวหวังให้ท่านช่วยไปหวังอยากภูมิริ์ทำไมล่ะครับเอาเองสิเนะี่ยเธอก็ม<ถ>ีความสาม,มารถในพวกนั้นเขาก็ฝึกขึ้นมาไม่ใช่ว่าเขาจะได้มาเลยใช่ไหมเนะอยจริง่จะมีความโน้มเอียงโดยสภาพจิตใจเป็นต้นของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่าเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ฝึกได้ ถ้าท่านอยากมีฤทธิ์มีปาฏิหาริย์ท่านก็ฝึกเอาเองดีกว่าให้มีเป็นซะเองนะแต่ว่าในที่สุดแล้วท่านก็สอนอีกชั้นว่าถึงคุณจะมีฤทธิ์ไปคุณก็ไม่พ้นจากทุกข์ไม่หมดกิเลสนะเพระนั้นสิ่งที่สําคัญเหนือกว่านั้นก็คือการหมดทุกข์หมดกิเลสนะั่นะนะเพรานั้นไอ้เรื่องฤทธิ์จะเป็นรองไปเลยนะแล้วตกลองว่าพุทธศาสนานเนี่ยท่านไม่ให้มัวหวังพึ่งสิ่งเหล่านั้นนั่นเอง ข้อสำคัญนะอย่าว่าจะไปหวังพึ่งฤทธปาฏิหาริย์เทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดนบันดาลเลยก็เราอยู่ร่วมกันในโลกนี่แม้แต่พ่อแม่ของเราเนี่ยพอเรามีกำลังโตขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่ควรจะไปมอรอให้ท่านถาให้ใช่ไหมเออคนเขามีฤทธิ์มีอำนาจไม่ต้องเป็นเทวดาเราไม่ต้องสิ่งลึกลับหรอกเห็นๆก็อยู่เนี่ยเยอะแยะไป มีเงินเยอะๆมีอำนาจเยอะๆใช่ไหมถ้าเราโมไปเรารอขอให้เขาทำเหรใช่ไหมเราก็ควรจะพยายามทําด้วยตนเองอันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงสิ่งลึกลับหรอกแม้แต่สิ่งที่ปรากฏอยู่ก็เหมือนกันแล้วเรื่องอะไรจะไปมัวรอสิ่งที่มองไม่เห็นอแม้แต่สิ่งที่มองเห็นแม้แต่คนใกล้ชิดที่สุดพ่อแม่เมื่อเรามีกําลัง พอจะพึ่งตัวเองได้แล้วเราก็ควรพยายามทําด้วยตนเองไม่ใช่ไปบวกขอหวังพึ่งอยู่อย่างเงี้ยถ้าไปหวังพึ่งอย่างนั้นตัวเองก็ไม่ได้พัฒนานะก็เป็นเด็กอ่อนๆอ,อ,อยู่ตลอดชาติอา้าวทีนี้ปัญญาจะบอกพุทธศาสรศานาเนี่ยบอกว่าสิ่งทั้งหลายมีความสัมพันธ์กันในระบบแห่งเหตุปัจจัยใช่ไหมอะไรแต่อะไรจะเป็นยังไงก็เป็นไปตามเหตุปัจจัย ที่ว่าสิ่งท so uh, ั้งหลายไม่เที่ยงแท้แน่นอนก็คือมันต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัยอ้าวแล้วเมื่อมันเป็นเที่ยงแท้แน่นอนมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยมันจะเป็นไปอย่างไรเช่นเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรมันก็แต่อะไรเหตุปัจจัยเมื่อแต่แล้วแต่เหตุปัจจัยอ้าวอย่างนี้เราก็ทําได้สิเราก็ศึกษาเหตุปัจจัยเหตุปัจจัยอะไรจะทําให้มันเป็นไปทางโน้นที่เราว่าไม่ดีเสื่อม เราไม่เอาเราทิ้งเรากำจัดป้องกันซะเหตุปัจจัยอะไรหรืออะไรเป็นเหตุปัจจัยที่จะทำให้เป็นไปในทางที่เราพอใจทำให้เกิดความดีงามความเจริญเออเราศึกษาค้นจับให้ได้แต่ต้องพยายามใช้ปัญญานะถ้าไม่สืบค้นไม่แสวงหาไม่วิเคราะห์อะไรต่ออะไรไม่ค้นคว้าเนี่ยมันก็จับเหตุปัจจัยไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ปัญญารู้หลักแล้วว่าสิ่งทั้งหลายเนี่ย เป็นไปตามเหตุปัจจัยเราก็ใช้ปัญญาศึกษาเหตุปัจจัยเพื่อจับเหตุปัจจัยที่มันจะเป็นไปในทางที่ทำให้ดีงามเจริญเราจับได้แล้วทีนี้เอาและรู้เหตุปัจจัยเราก็ทํากรรมที่เป็นเหตุปัจจัยให้เปลี่ยนแปลงเป็นไปในทางที่ดีงามหรือเราต้องการปรารถนาใช่ไหม กรรมก็คือจุดเนี้ยกรรมก็คือการทําเหตุปัจจัยที่จะให้เกิดผลอันนั้นกรรมนี่มันอยู่ในกระบวนการเหตุปัจจัยโดยเต็มที่เลยแต่ละคนเราไม่มองกรรมก็เลื่อนลอยทํากรรมแล้วไม่รู้มันจะไปไงมาไงมองไม่ออกเนี่ยเราไม่ได้ศึกษาในเชิงของปัญญาเลยต้องใช้ปัญญาอันนี้จังเนี่ยมันตัวสําคัญเป็นตัวเริ่มต้น เพราะมันเป็นตัวสัาแดงที่มองเห็นง่ายว่าอะไรต่อ,อะไรไม่เที่ยงเพื่อจะเชื่อมเข้าต่อความเข้าใจพุทธศาสนาว่าหลักกฎธรรมชาติมีว่าอย่างนี้ไม่เที่ยงอ๋อไม่เที่ยงนี้ก็น,นี่แหละเอาและเข้าหลักเหตุปัจจัยความเป็นไปตามเหตุปัจจัยใช่ไหมจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงก็เป,เป็นตามเหตุปัจจัยนั้นเท่านี้ใช้ปัญญาพุทธศาสนาก็สอนให้สืบคน้นเหตุปัจจัยนี่แหละ ตัวสำคัญเลยแล้วทีนี้เราก็เก่งในการทํากรรมแล้วก็ทํากรรมที่มันเป็นการทําเหตุปัจจัยที่จะให้เป็นไปนในทางที่เกิดผลดีก็จบเท่านี้แหละอะไรมาไม่ดีเหตุปัจจัยมันไม่ดีใช่ไหมอะสืบค้นผลกรรมเก่ามันเป็นเพราะกรรมก็คือเหตุปัจจัยไม่ดีเหตุปัจจัยไม่ดีนั้นคืออะไรเราก็เลิกละแก้ไขเราก็ทําเหตุปัจจัย คือทํากรรมใหม่ให้มันเป็นไปนในทางที่ดีเนี่ยเรื่องพุทธศาสนาเป็นเรื่องการศึกษาเป็นเรื่องของปัญญาอย่างที่ว่านี้เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาทําความเข้าใจกันให้ชัดเจน